อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังเรา มาชวนทุกคนปลูกป่าเหมือนเดิมพี่น้อง <laughs> ไม่อะไรมากเลย เราปลูกป่าให้สำเร็จให้ได้ นี่ ปลูกป่านี้มีผลเชื่อมโยงต่อภาวะโลกร้อน ภาวะน้ำท่วมนะพี่น้อง น้ำท่วมนะเกิดจากต้นไม้ไม่มี ใช่ปะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ต้นไม้น้อยลงแน่นอน มีที่ทำกินเพิ่มขึ้นพี่น้อง แต่ต้นไม้มันน้อยลง แล้วมันก็เชื่อมโยงไปอีกว่าทำไมอะ คือต้นไม้ก็ต้องมีใบไม้หล่น ดินก็จะดีใช่ปะ ดินจะดูดซับน้ำได้ ซับน้ำได้เต็มที่เลยดินนะ เวลาฝนตกมาน้ำก็จะลงสู่ใต้ดินพี่น้อง มีป่าไม้ ต้นไม้ก็จะช่วยดูดน้ำมาไว้ที่ลำต้นอย่างเต็มเหนี่ยวเลยพี่น้อง มาตุนอย่างเต็มเหนี่ยวเลย ไม้ป่านะ ก็ซึมลงดิน ต้นไม้ดูดเนาะ แต่คราวเนี้ยต้นไม้หายไป มันก็ซึมลงดินได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะว่าดินนะมันโดนไล่ไปตลอดไงพี่น้อง มันเชื่อมโยงกัน ดินมันถูกชะล้างไล่ไปตลอด ถ้ามีต้นไม้มีรากไม้ มันก็ยังคอยไม่ให้ดินเนี่ย ไม่ให้น้ำเนี่ยไล่พาดินไปได้ มันก็จะดักไว้ มีกิ่งไม้ มีใบไม้คอยดักน้ำไม่ให้ไล่ไปมาก ให้ซึมลงไปด้านล่างด้วยได้มากขึ้น ซึมด้านล่างได้มากขึ้นพี่น้อง เนี่ยยังเป็นแอ่งอย่างนั้นพี่น้อง ตรงนี้เป็นแอ่ง น้ำจะไล่มารวม ทุ่งขยะเคยมารวม มีทุ่งขยะได้ไงวะ น้ำก็ไล่ลงมา ลงไปใต้ดิน ไม่ได้ไล่ระบาดไปที่ผู้คน ไม่มีต้นไม้ก็ มันก็ไล่ไปเร็วอะ ยิ่งมาสิ่งก่อสร้างอีกพี่น้อง มีสิ่งก่อสร้างปุ๊บ มีถนน ถนนก็จะขัดน้ำให้ไปในทิศทางที่เลียบกับถนน มันสูงใช่ไหม ถนนสูง น้ำก็จะไล่ชิวเลย ยิ่งเยอะ รวมพลไปที่แอ่ง ตรงแอ่งบ้านใครเป็นแอ่งเลยก็คือท่วมเลย ท่วมขังเลย เป็นที่ปูนนะพี่น้อง น้ำมันไม่ซึมลงดินได้ไง ที่มันหลักๆ เลยคือ น้ำซึมลงดินให้ต้นไม้ดูด ถ้าไม่มีต้นไม้น้ำซึมลงดินมันก็ซึมได้ไม่มากพี่น้อง วันต่อๆ ไป ไอ้ปีแรกๆ อาจจะได้ที่เราตัดต้นไม้ใหม่ๆ อะ แต่ว่าถ้าต้นไม้ไม่มีนานๆ เข้าแล้วอะ มันโดนชะล้างไปทุกวันไง เอ้ย ทุกปีไง มันก็ไล่เร็ว น้ำก็ไล่เร็วพี่น้อง มีประโยชน์มากๆ เลย ประดู่ 9 ปีพี่น้อง เดี๋ยว นี่ดูดิ 9 ปี กำลังอ้วนเลย กำลังอวบ กำลังอ้วนเลย ได้ฝน ได้ฝน ได้ไอ้นี่เข้าไป แล้วก็ดูสัก 9 ปี เดี๋ยวมาให้ดูข้อมูลก่อน <laughs> นี่พี่น้อง มันแห้งแล้งไงตรงนี้ แต่ประดู่โตดีกว่า ในที่ที่แห้งแล้งนะ แต่ถ้าในที่ชุ่มชื้นสักโตดีกว่า แต่ภายใน 5 ปีนะพี่น้อง สักจะโตดี แต่เนี่ย 9 ปีแล้วยังโตแพ้ประดู่แหละ เนี่ยตรงเนี้ยต่อไปก็จะเป็นดินดีพี่น้อง คือว่ามันจะซึม น้ำจะซึมลงไปเก็บไว้ใต้ดิน ธนาคารน้ำใต้ดินนี่แหละ น้ำบาดาลนี่แหละ มาจากน้ำหน้าน้ำฝน น้ำไหลลงไปซึมไปใต้ดิน แต่สมัยนี้มันไหลซึมไม่ได้แล้วพี่น้อง มันเป็นคอนกรีตซีเมนต์ซะเยอะไง เป็นถนนลาดยาง เพื่อความสะดวกสบายของการขนส่ง ประชาชนจะได้มีการขนส่งที่ดีขึ้น เขาจะได้เอาน้ำอัดลม น้ำมันมาขาย เอาเคมีมาขายเราได้ง่ายขึ้นนะ สะเดา 8 ปี ลองดู นี่สามารถกักเก็บคาร์บอนได้เป็น ผมว่าได้เป็นเกือบ 100 โลเลยเนี่ย เพราะว่าใหญ่กว่าต้นสักเมื่อวาน 75 โล มีต้นไม้ก็มีเหมือนกำแพงกันน้ำท่วมอะ ต้นไม้นะพี่น้อง เหมือนกำแพงกันน้ำท่วม แต่ว่าถ้าไม่มีต้นไม้ ก็ยังว่าแหละ ตอนเนี้ยฝนตกมามันก็ไหล มันก็ไหลสู่ที่ต่ำตามธรรมชาติเลย ถ้าเกิดดินแข็งมันก็ไม่ไหลซึมลงได้เยอะ มันก็ไหลไปบ้านไปที่อื่น สังเกตนะ สมัยก่อนนะพี่น้อง ในหน้าน้ำฝนนะ หน้าฝนนะ ข้าวขึ้นแล้วนะ พูดถึงหว่านข้าวเรียบร้อยแล้วนะ จะมีน้ำไหลมา พร้อมกับปลาว่าย น้ำใสนะพี่น้อง ปลาก็ว่าย ถนนก็จะขาดเป็นถนนลูกรังพี่น้อง ไม่ใช่เป็นถนนลาดยาง ไม่ใช่เป็นคอนกรีตนะ ถนนก็จะขาด น้ำก็จะไหลระบาดมา เขาเรียกน้ำระบาด ทั่วข้ามทุ่งไร่ทุ่งนาที่เป็นที่ต่ำก็จะ คันนาก็จะขาด ปลาก็จะมีปลาเยอะมากๆ เลยพี่น้อง ปลานิล เอ้ย ปลานิลไม่มี มีปลาทับทิม เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ปลาตะเพียน เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วปลาตะเพียน ปลาตะเพียนอยู่กับน้ำสะอาดมากๆ เลยพี่น้อง ไม่เหมือนปลานิลปลาทับทิมอะ ปลานิลปลาทับทิมนี่น้ำสกปรกมันอยู่ได้ น้ำไม่สะอาดจริงมันก็ยังอยู่ได้ มันอึด เหมาะกับการเลี้ยงเป็นโปรตีน แหล่งโปรตีนพี่น้อง ปลานิลปลาทับทิม แต่ว่าถ้าเกิดว่าปลาตามธรรมชาติเลย คุณประโยชน์มันต้องเยอะแน่นอนพี่น้อง อย่างปลาตะเพียน เดี๋ยวนี้หากินยากอะ ผมคิดถึงมากเลย อร่อยมากเลยพี่น้อง เคยทำฉู่ฉี่ปลาตะเพียน ใส่ใบโหระพานะพี่น้อง ปลาตะเพียนก็จะมาบั้งมันให้เราทอดกรอบก่อน ให้กระดูกมัน ให้ก้างมันกรอบนะ บั้งถี่ๆ ทอด แล้วก็ผัดเผ็ดหวานๆ ผัดพริกแกง ใส่น้ำตาล ใส่ใบโหระพาด้วยนะ โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง อร่อยอย่าบอกใครเชียว ปลาตะเพียน แล้วก็ต้มเค็มอีกอย่างหนึ่ง ก้างมันจะอ่อนเลย คนโบราณเขาต้มนานหรือว่ายังไงไม่รู้นะ หรือว่าฤทธิ์ของน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ทำให้น้ำตาลน้ำปลาทำให้ก้างอ่อนหมดเลย ปลาตะเพียนนะ นี่ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วพี่น้อง น้ำท่วมมาด้วยนี่ โอ้โห น้ำดำปี๋ไหลตามคลองมาอย่างเดียว มีแต่น้ำไหลตามคลองมา ไม่มีน้ำระบาดตามทุ่งนาใสๆ มาแล้วพี่น้อง นี่มะค่าโมง 9 ปีเหมือนกันพี่น้อง วันนี้จะมาพูดไปเรื่อยแล้วก็รีวิวต้นไม้ให้ดูว่ากี่ปีกี่ปีนะพี่น้อง 9 ปี มะค่าโมง 9 ปี ดูดิ นี่สูงเมตรเดียวนะนี่ ประมาณมือนี่เมตร มันแตกกิ่งไง มะค่าโมงอะ แต่ก็ โอ้โห เนื้อไม้ดี โตช้ากว่าประดู่นะ โดยรวม แต่ว่าทรงพุ่มนี่ใหญ่กว่า กว้างใหญ่กว่าพี่น้อง บาน บาน บานเหมือนเห็ด เหมือนดอกเห็ดบาน มะค่าโมง มีฝักแล้ว ฝักก็ร่วง เมล็ดร่วงนะ ฝักไม่ค่อยร่วงง่ายๆ นะพี่น้อง ฝักร่วงยาก ส่วนใหญ่จะอ้าหล่นมาแต่เม็ดก่อน เมล็ดมะค่าโมง หล่นแต่ต้นมะค่าโมง 9 ปีพี่น้อง 9 ปีก็มีเมล็ดให้เราขยายพันธุ์แหละ ต้นนี้ก็สามารถกักเก็บคาร์บอนได้ประมาณละ 50 โลแน่ๆ ฮะ พี่น้องดูดิ ปลูกต้นไม้นี่ มีแต่ประโยชน์ พูดไม่หมด พี่น้องบอกได้เลย พูดไม่หมด ประโยชน์ของต้นไม้เนี่ย แต่ว่าช่วงนี้น้ำท่วม ผลของการทำลายป่า ผลของการทำพืชเชิงเดี่ยว พี่น้อง สมมุติไร่ข้าวโพดยังมีดินอยู่ใช่ปะ ไม่เป็นคอนกรีตใช่ปะ น้ำมันก็ไหลเร็วไง น้ำก็ยังไหลเร็วอยู่นั่นแหละ ถ้าน้ำไหลเร็วแล้วก็คือว่า มันก็ไปที่ต่ำ ท่วมที่ต่ำ อย่างรวดเร็ว ไปกองกันที่ต่ำอะ มาทั่วสารทิศไปกองรวมกัน ตอนนี้ประเทศไทยภาคเหนือนี้กำลังรับไอ้นี่เลยพี่น้อง รับความโชคร้ายเลย ลานีญา บ้านผมก็เคยท่วมพี่น้อง เขื่อนแตก เขื่อนกระเสียวแตก ถึงได้ท่วมอะ แต่ไม่ได้ท่วมขังนะ ท่วมไหลผ่าน ไหลผ่านบ้านชั้นเดียวก็ไหลเข้าบ้าน ไหลข้ามถนนคอนกรีต คอนกรีตได้ แต่ไม่ข้ามลาดยาง บ้านผมมีลาดยางหมายเลข 333 กั้นผ่าน ฝั่งด้านทิศตะวันตกอะท่วม เอ้ย ด้านทิศใต้ท่วม ทิศเหนือไม่ท่วม ถนนมันจะตัดกลางตะวันตกไปตะวันออกเนี่ย นี่ประดู่ 9 ปีพี่น้อง ดูดิ ถ้าขายคาร์บอนได้ ถ้าขายคาร์บอนได้นี่ โอ้โห ชิวๆ มากเลย ดีกว่าทำอ้อยทำมันแน่นอน ดีกว่าทำพืช แต่อ้อยมันก็ต้องขยับราคาหนีขึ้นไปพี่น้อง เชื่อผม นี่ก็สะเดาปล่อยไว้ ต้นไม้นี้เขาบอก 58 ชนิด เก็บคาร์บอนนะ แต่จริงๆ แล้ว พี่น้อง ต้นไม้ทุกอย่าง <laughs> กักเก็บคาร์บอนในเกือบทุกอย่างนะ ไม่ใช่แค่ 58 ชนิด ประเทศไทยก็มีต้นไม้ไม่รู้ โอ้โห เท่าไหร่แล้วพี่น้อง เป็นพันแล้ว เป็นพันเป็นหมื่น นี่พี่น้อง มะค่าโมง 9 ปี ก็แต่เขามีข้อกำหนดมาให้ 58 ชนิด แต่ผมก็เคยบอกไปแล้ว แต่โดยส่วนใหญ่ไม้พื้นถิ่นนะพี่น้อง ไม้พื้นถิ่นน่าจะเป็นที่แน่นอนสุด แต่ว่ามันก็มีหลายอย่างพี่น้อง ลองไปค้นดู 58 ชนิด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นข้ออย่างนั้น คนปลูก 58 ชนิดนี้หมดเนี่ย อย่างอื่นมันก็จะสูญพันธุ์ไปเอง <laughs> เอาพี่น้อง ไม่ได้ เราต้องปลูกหลายๆ ให้หลากหลาย รักษาพืชพื้นถิ่นไว้ให้ได้ดีที่สุดพี่น้อง พืชพื้นถิ่นเนี่ย มันจะเป็นที่ก่อเกิดบรรพบุรุษของเราอะ ที่หล่อเลี้ยงดูเรามาพี่น้อง พืชพื้นถิ่นนะ ถ้าเกิดไม่มีพืชพื้นถิ่น บรรพบุรุษเราก็ไม่ได้หากินเลี้ยงเรามาได้แบบนี้หรอกพี่น้อง ตอนนี้พืชพื้นถิ่นก็เริ่มร่อยหรอไปแล้วพี่น้อง นี่พะยอม 4 ปี ต้นนี้พะยอม 4 ปีพี่น้อง ก็หญ้าท่วมเลยพี่น้อง แต่ก็มีต้นไม้ทุกจุดแล้วนะ นี่ ค่อยๆ โผล่ขึ้นมาทุกจุดแหละ หญ้านี้เป็นตัวดูดซับ กักเก็บความชื้นอย่างดีเลย มีป่าพื้นถิ่นก็จะมีของกินพื้นถิ่นพี่น้อง เดี๋ยวนี้คนเริ่มมานิยมกินของพื้นถิ่นแล้วนะ ของพื้นถิ่นที่ปู่ย่าตายายเรา แต่คนบางกลุ่ม ไม่ใช่ทั้งหมดพี่น้อง แต่คนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่รักสุขภาพพี่น้อง กล้าจ่ายเงินเพื่อสุขภาพ เขากล้าซื้อ ฮะ คนฉลาด เห็นสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ อย่างยอดเงาะนี่พี่น้อง มีเยอะมากๆ เลยเนี่ย มีน้ำพริกสักถ้วยนึงก็ โอ้โห พี่น้อง ปลาสักตัว ก็อิ่มอร่อยได้แบบสุดๆ เลยนะ ผักหลายๆ อย่าง มีน้ำพริก แล้วก็ปลาปิ้ง พี่น้อง หรือจะต้มปลา ต้มไก่ แกงไก่ อะไรก็ว่าไป ฮะ แต่ว่าผักเนี่ย เราต้องเน้นแหละ เน้นกินผักพื้นถิ่นพี่น้อง เพราะว่าของที่เป็นพื้นถิ่นน่ะ มันจะตอบโจทย์ในภูมิภาคเราไง ร่างกายของคนเอเชีย ร่างกายเมืองร้อน ร่างกายเมืองหนาว อะไรเงี้ย มันมีการไอ้นี่ไม่เหมือนกันพี่น้อง จะไม่เหมือนกัน ทำงานไม่เหมือนกัน ฮะ ผมคิดเอาจากการที่ผมได้ฟังหลายๆ คนนะ ที่เขาพูดอะว่า ของพื้นถิ่น มันจะทำให้เข้ากับคนในภูมิภาคนั้นๆ เรามาคิดดูก็ เออ จริง ครับพี่น้อง เราจะไปเลียนแบบคนเมืองหนาว ไปกินแบบเมืองหนาว โอ้โห มันก็ไม่ถูกต้องใช่ปะ บ้านเรามันเมืองร้อนใช่ปะ แต่กินได้นะพี่น้อง แล้วแต่ <laughs> ไม่ได้อันนี้ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเป็นประโยชน์จริงๆ ก็คือว่า เรากินตามบรรพบุรุษอะ ของรุ่นใหม่มาเนี่ยนะ ต่อไปก็ เป็นโทษต่อร่างกายอีก จะไปรู้เลย ตอนนี้อาจจะไม่พบโทษครับพี่น้อง แต่ว่าต่อไป อีก 40 ปี 50 ปี อ้าว อันนู้นไม่ดีอีกแล้ว แต่ว่าถ้าของพื้นถิ่นเนี่ย ปู่ย่าตายายของเรา กินกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่น้อง ใช่ปะ เราก็ปลอดภัยได้เลย ไม่ต้องไปสงสัยมาก ไม่ต้องไปพะวงมาก แต่อาหารรุ่นใหม่นี้เราควรจะต้องพะวงหน่อย ว่ามันปลอดภัยจริงหรือเปล่า ว่ามันใช่จริงหรือเปล่า สิ่งที่ต้องการของเรา ร่างกายเราจริงหรือเปล่าพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นต้นสัก 4 ปีพี่น้อง โตดีมากๆ เลย 4 ปี ต้นสัก 4 ปี ประดู่ 4 ปีนะ ประดู่ปลูกข้างสัก แต่สักโตดีมากๆ เลย แต่ประดู่ระยะยาวนะพี่น้อง 9 ปีมันก็จะโตแบบที่เห็นน่ะ การเติบโตของมันก็อยู่ที่แสงด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ที่ดินอย่างเดียว ดินดีก็มีแสงดีก็โตดี ดินดีแสงไม่ได้มันก็โตยากพี่น้อง ประกอบกัน เอื้อต่อกันพี่น้อง ทุกอย่างมันต้องเอื้อไปด้วยกัน ธรรมชาตินี่คือจุดสูงสุดนะพี่น้อง จุดชี้เป็นชี้ตายของมนุษย์เลย <laughs> ธรรมชาติเนี่ย ซึ่งเราจะมีเทคโนโลยีขนาดไหนนะพี่น้อง โอ้โห อุทกภัย น้ำท่วมอะไร ไฟไหม้ป่าอะไรพวกนี้ เราทำไม่ได้เลย เรายังมีการสูญเสียกันอยู่อย่างบ่อยครั้งทีเดียวพี่น้อง ภัยธรรมชาติ แต่มันอะไรมันเกิด <laughs> ต้องเกิดพี่น้อง เราก็มาเที่ยวดาวโลกแป๊บเดียวละ เดี๋ยวเราก็ไป แต่ว่าเรามาเป็นผู้ให้ มาเป็นผู้ทำลายพี่น้อง มันก็เราเลือกได้ แต่เราอยู่ได้ไม่ตลอดแน่นอน ดับเบิลเอ 4 ปีพี่น้อง ดับเบิลเอปลูกไว้หนึ่งแถว ไม่ใช่ไม้พื้นถิ่น เป็นต้นไม้แห่งความแห้งแล้งพี่น้อง <laughs> บางประเทศเขาต้องใช้งบกันจัดการต้นดับเบิลเอแล้วนะ เพราะว่าถ้ามันแพร่กระจายไปแล้วนะ มันเป็นป่าอะไร ต้นไม้อื่นก็ขึ้นไม่ได้เลย มีอย่างเดียว ระบบนิเวศมันก็ไม่ดีพี่น้อง มันต้องหลากหลายผสมผสานกันไป ระบบนิเวศนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ถูกเสมอต้องเสมอไปพี่น้อง ใครมีความคิดยังไงก็ตามอัธยาศัยนะ วิถีธรรมชาติ เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง อยู่ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เรียกเศรษฐกิจพอเพียงนะ ไม่ใช่เกษตรพอเพียงนะพี่น้อง เขาเรียกเศรษฐกิจพอเพียง ความหมายมันจะแบบว่าตรงเป๊ะเลย เศรษฐกิจพอเพียง เราก็มีเศรษฐกิจของเรา โอ้ ทำเศรษฐกิจเหมือนกันพี่น้อง ไม่ใช่ว่าอยู่แบบไม่มีอะไร แต่ปลูกป่าเนี่ยเพื่อ เนี่ย เพื่อรักษาธรรมชาติพี่น้อง ป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ประโยชน์มันสี่อย่างไง และประโยชน์จากธรรมชาติด้วย ประโยชน์สี่อย่างคือว่า สี่อย่างหลักก็คือปัจจัยสี่เลยนะ แต่ประโยชน์จริงๆ โอ้โห พูดไม่หมด นี่ต้นแดง 4 ปีพี่น้อง ต้นแดง ต้นนี้ก็จะเล็กหน่อย นี่ เล็กก็เข้าหน่อย โดนบีบอัดแหละ ต้นแดงนี่ โอ้โห ฤดูฝนเนี่ยพี่น้อง ปริเลยนะ บางต้นนะ ลั่นเลยนะ แตกนะ ขยายนะ นี่ พี่น้องนี่ เห็นปะ แตกเลย ต้นแดง นี่ 4 ปีพี่น้อง นี่สามารถกักเก็บคาร์บอนได้เลยนะ แต่เขาให้ 5 ปี เขาบอกต้นไม้ 5 ปี นี่ 4 ปี ปีหน้า 5 ปี 5 ปีเขาย่อยใหญ่ไปอีกพี่น้อง นี่ 5 ปี ใหญ่ไปอีก โอ้ จริง มันใหญ่ อีกปีนึงมันจะใหญ่กว่าเท่าตัวมันอีก โอ้ย ปีหน้าก็งี้แล้ว สองมืออะพี่น้อง ผมคิดว่านะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ต้นแดง ต้นนี้ก็เล็กหน่อย ต้นนี้ผมปลูก 2 เมตรไง มันห่างกัน 2 เมตร 2 เมตร นี่พี่น้อง ชิงชัน 2-3 ปีนะ เอ้ย 2 ปี อันนู้น 3 ปี แถวนู้น ประดู่แถวนู้น 3 ปี อันนี้ 2 ปี ต้นที่เห็น อันนู้น เอ้ย ไอ้ต้นริมนี้ 2 ปี 2-3 ปี แต่อีโบโบ้นู้นนะพี่น้อง ปีเดียว ปีที่แล้ว เต็มแล้ว 2 ไร่พี่น้อง หญ้านี่คือ โอ้โห เราไม่ให้กระเท่ามันพันต้นหรอก แต่หญ้านี่เป็นตัวดูดซับความชื้นอย่างดีเลย ปลูกป่า มันผลผลิตมันเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีพี่น้อง นี่ก็พริกเขาควาย 4 ปี 4 ปี โตดีพี่น้อง แต่แตกกิ่งเยอะหน่อย กะพี้เขาควายนะ แตกกิ่งเยอะ แต่โตดีพี่น้อง สูงปี๊ดเลยพี่น้อง สูงกว่าสะเดาอีก สูงกว่าสะเดา 4 ปีครึ่งอีก สูงกว่าบางต้น กะพี้เขาควาย ไม้เนื้อดี ไม่ผิดหวังพี่น้อง อนาคตแน่นอน แต่ว่าถ้าปลูกอย่างเดียวก็คือไม่เรียกป่าพี่น้อง ต้องปลูกให้หลายอย่างถึงจะเรียกป่านะ สโลแกน ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง นี่สะเดา สะเดา 4 ปีครึ่ง อันนี้เกิดจากการปลูกเองนะพี่น้อง ไม่ใช่นกขี้นะ 4 ปีครึ่งพี่น้อง สุดยอดมากๆ เลย 4 ปีครึ่งก็เท่าต้นสัก 5 ปีเลยพี่น้อง ขนาดไซส์เนาะ ถ้าเท่าต้นสัก 5 ปีเลย พอที่บ้านหนูนั่นนะ แต่อันนี้ปลูกชิดกันไง ถ้าปลูกห่างกันให้ได้ช่องมันจะโตได้พอดี แต่ว่าถ้าปลูกชิดกันนะ มันก็จะโตได้ตามที่แสงมันจำกัดพี่น้อง นี่ แต่อันนี้เป็นแถวเดียวอยู่ อันนี้ก็เพิ่งมาเติมไว้ปีที่แล้ว เติมไว้แล้วพี่น้อง นี่ ปีหน้า ปีหน้าเห็นแน่นอน ปีหน้าโผล่หมดแน่นอน เนื้อไม้สารพัดประโยชน์ เอ้ย ไม้สารพัดประโยชน์เลยสะเดา เติบโตง่ายพี่น้อง มีช่อ 4 ปีครึ่งนี่มีช่อแล้วนะ บางต้นนะพี่น้อง ไม่ทุกต้นนะ แต่ปีหน้ามีแน่นอน เนี่ย ฤดูหนาวเนี่ย ฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีทุกต้นแน่นอน ผมคิดว่านะ นี่ก็ นี่ ถ้าเกิดได้คาร์บอน ได้ขายคาร์บอนด้วยนะพี่น้องนี่ อันนี้ก็ โอ้โห เก็บได้เท่าต้นสักเลย ใหญ่เท่าต้นสัก 75 กิโลกรัมเลย เก็บได้ 75 กิโลกรัม นี่ ก็จะมีป่าเต็มประเทศแน่นอน พี่น้อง ถ้าขายคาร์บอนเครดิตได้กันทุกคนที่ปลูกป่านะ ถ้ามีร้านรับซื้อแบบทุกคนที่ปลูกป่าไป ไป ไป ซื้อ ซื้อ ซื้ออะไรเงี้ย ผมว่าแป๊บเดียวแหละ เต็มไปหมด ไร่มันไร่อ้อยจะไม่เหลือเลย พี่น้อง เชื่อปะ เนี่ย อย่างคาร์บอนเครดิตนะ ตันละ 3,000 เราหวังแค่ 1,500 ก็พอพี่น้อง ครึ่งหนึ่ง ค่าใช้จ่าย ตันละ 1,500 ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องพรวนดิน ไม่ต้องให้น้ำเลย มันเติบโตของมันเองอะพี่น้อง มันเติบโตของมันเอง ต้นหนึ่งก็ได้ เท่าที่ผมศึกษามานะ อย่างต้นไม้สี่เท่า มันจะมีไม้กี่ประเภท หลายประเภท ประเภทห้าเท่าก็มี มากสุดคือห้าเท่า แต่ส่วนใหญ่จะดูโดยนั่นแหละสี่เท่าพี่น้อง ไม้สี่เท่าก็ จากนั้นก็คูณ 4 ไปอีก ต้นหนึ่งก็เก็บได้ 75 กิโลกรัม ก็หาร 1,000 เพื่อที่ว่าจะให้เป็นหน่วยของ 1 ตัน ตันละ 1,000 เมื่อกี้หน่วยเป็นกิโล แล้วก็คูณ 4 เข้าไป คูณ 4 4 เท่าเลย ไม้ประเภท พี่น้อง ได้ 900 ถ้าขายได้ตันละ 3,000 อะ ไซส์เนี้ยนะ ได้ต้นละ 900 พี่น้อง 10 ต้นก็ 9,000 20 ต้นก็ 18,000 โอ้โห ไร่หนึ่งปลูกได้ ไซส์นี้ก็เป็นร้อย เป็นร้อยต้นแล้วมั้ง <laughs> พี่น้อง 100 ต้นเนาะ ต้นละ 500 พอ 50,000 ไร่เดียวพี่น้อง มันได้เยอะมากเลยนะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย มันจะเท่าไหร่กัน มันไร่อ้อยไร่มันก็จะน้อยลง แต่เขาก็ต้องอัพราคาสู้ไง หาพี่น้องเนาะ เขาก็จะมีวิธีการตลาด เขาฉลาดอยู่ เขาเก่งอยู่ พี่น้อง นี่ ต้นนี้ประดู่อยู่แซมพะยูงอยู่นี่ ต้นอื่นพะยูง 4 ปีเหมือนกันพี่น้องนี่ 4 ปี นี่ก็มาแซมไว้แล้ว 4 ปีก็ โอ้โห เป็นป่าแล้วพี่น้อง 2 ไร่ 4 ปี มีต้นไม้ 400 ต้น ผมปลูกประมาณ 2 คูณ 4 ประมาณ 300-400 ต้นอะ 300 ต้นพอ เสียหายไปประมาณ 100 ต้นสมมุติ แต่ยังไม่ได้นับอย่างจริงจังเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้มันขึ้นมาให้ดีก่อน รอให้มันเป็นรอดทุกต้นนะ ปีหน้าว่าจะนับได้แหละ เพราะว่าปีนี้มันยังเล็กอยู่ <laughs> ไอ้ชีพที่ปลูกปีที่แล้ว แต่ถ้าปีหน้าเนี่ย นับแล้ว ปีหน้าจะนับแล้ว นับว่ามีกี่ต้นละพี่น้อง เพื่อสำรวจประชากรเนาะ เอาที่รอดแล้ว คนพวก แต่ก็มีนะพี่น้อง มีที่ว่าถ้าเกิดเราไปลงทะเบียนอะไรเนี่ย เขาจะช่วย แต่ไม่กี่บาทหรอก ค่าดูแล ค่าปลูกป่า นิดๆหน่อยๆ ได้ก็ไม่รวย ไม่ได้ก็ไม่จน พี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะพี่น้อง แล้วก็ใช้ชีวิตไร้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างสวยงาม โอเคครับพี่น้อง